ฉันชื่อนางเงือกแล้วเธอล่ะ
Under the sea
คือตัวอะไร
พญานาค
<laughs> ลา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 เอ๊ะ
ลาลาของแกลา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 ของอีลูเมียลาลา อุ้ยแรดเม่เหรอ
เอ้ย โอ้ยอ้าว
อ๋อ
ยุ้ยอะ
เลดออฟเลดออฟแล้วไม่ออฟไอ้ที่อะไรซับ
เอ้ยซับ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 
เออเจ็บโอ้ยโอ้ยเจ็บ
โอ้กดผิดเผลอกด skill สองสวยแม่
เจ็บสี่เจ็บสี่เจ็บสี่
โอ้ยเจ็บ อืมอะไร กูยัก
โอ้ยมันไม่ตายอ่ะ
ตอบไม่ได้
เดี๋ยวช่วยเพื่อนฟาร์มอยู่
อุ้ยเจ็บมากเลย อุ้ย โอ้โหเลิศเวอร์เลิศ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 เอ้ยอย่าสิอย่าสิ
เออ
ไอ้นี่ก็ตายไปเนาะเป็นไร ไอ้พวกนี้ทำร้ายเด็กเหรอโอ้ย
อันติไปแล้วอ่ะ
อะไรอะไร
แก
เฮ้ยเรียนทีผิด โอ้โหเมื่อกี้คือตีมึงอยู่เลย ที่ผ่ายแล้วที่ผ่ายของจริง
อ้าย
ฉันไม่สามารถช่วยได้ฉันตายเหมือนกันแก
แกฉัน no skill เวอร์
แก
สวย
สวย ติ๊กเกอร์
แกฉันไม่มี ulti อะ
เชิงมันดีกับฉัน
จะบอกว่าเทลคนนี้หิวหิวคิวมากเลยเฮีย แม่งอะไรนะ
ทำไม
flicker ไปเอาหยุยแต่ไปตายเอง ไม่ต้องห่วงเกมนี้เราออกตัดเลือดเอง
มีอันตีนะ อุ้ยแม่นมากเลยอ่ะ
ไม่ออกดีวะ
ไม่ต้องออกก็ได้เดี๋ยวฉันออกให้ก็ได้
จะเปิดก็เปิดเลยเพื่อนผมพร้อม ulti พร้อมทุกอย่างพร้อม
จิบหายแล้ว อุ้ยเราแย่งเลือดเพื่อนเฉยเลย
เดินซ้อนกันอย่างนี้อยากอัน
โอ้ย
อืม
โอ้ยเอา ยังไงนี่ ได้ได้ได้ แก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 
แกฉันไม่มีอันนี้อ่ะฉันกดแข็งไม่ได้
มันได้
ฉันตัว flicker แล้ว
โอเค
Nope.
ไปไม่โดนไม่โดน โอ้ยแม่นมากเลยอะยุ้ย ตบมือให้ เอาเฮ้ยขอโทษลืม
เฮ้ยเพื่อน
ลืมเพื่อน
ไม่นะ ตายสิตายสิไม่ตายอ่ะ
โอ้ยไม่ตาย
แก
ฉันผลักมันเข้าป้อม ไม่อะมันไม่เข้า อะไร
เนี่ยพวกเนี้ยไม่สิมังกรไม่มีอยู่ไหนวะ
เอา เอา สจัวสจัว
นี่ไงมาแล้ว หุยหาที่หลบไม่ได้เลยอ่ะ
อ้าว
เอาอีกแล้วสตูฟิกเกอร์มาหากูอีกแล้ว
โอ้ โดนแรดอ่ะ
มันแรดมันหนาจังวะ
เฮ้ย แหละแทงหรอเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โดนตันสวยมากเลยอ่ะ โดนใครตันวะ
โดนไอ้นี่
หยานแน่เลย ใช่ไหม
ใช่ยาน
ไม่ตายกูยังไม่ตายเฮ้ย ทำไมป้อมกลางมันหลอขนาดนี้เนี่ยดูป้อมอื่นดิ
รถเหรอ ดูแลดีดูแลดี
อือหือเรียบร้อย
โอ้ยไม่นะ
ฉันเรียนตีให้คีร่าไปแล้วแต่ว่าคีร่าตาย
โอ้ยพ่อมึงหยุย
ไอ้นาน โอ้ย
โอ้
อืม
ย เฮ้ย
เอาแล้วกูกดลา
เฮ้ย เฮ้ยหยุยไม่ตายตายแล้ว
ไปไป โอ้แรงหมามาก โอ้ย
อ่า โอ้โหมูหลาปัดไม่เข้าไอ้เหี้ย
ไปเถอะมึงอะ กะว่าจะฮิวให้ เทโตโม ล้างละ ล้างติมาละ
ปึ้งตายอีเวน
ยานตียานตี
อยู่ตายแล้วอยู่ตายแล้ว
โอเค
ตายวันตีกูนี่แหละ
ยานนะยานยานยานตัดเลือดให้ตัดเลือด
ตายไม่แอร์สจไม่ตายเหี้ย
เพื่อนเพื่อนกูฮิวให้เพื่อนอยู่โอ้โหตายแล้วมึงอะ เฮ้ยเหลือสจวคนเดียว อีซี่ค่ะ
อย่าไปกลัว
ซี่ซี่อะไรอะไรอะไร
เออ
มัน เดี๋ยวมันอันตีใส่ใคร อย่าบอกนะอันตีใส่ขี้แบบ
อันติใส่คีบ
แล้วทำไมมันไม่เอาคนข้างหน้า
ไอ้เหี้ย กูน่ะอยู่คนข้างหน้ามันไม่เอาไง
กูแบบเอ๊ะกูโดนสตันหรือเปล่าไม่นะกูไม่ได้โดนสตัน
กูไม่โดนสตันมันวิ่งผ่านหน้ากูไปเลย วิ่งท่านารูโตะไอ้เหี้ยกูเห็นชัดมาก
วิ่งมาอย่างเท่